เมนูวันนี้ค่ะทุกคน แกงอ่อมกบ ใส่บวบค่ะเพื่อนๆ นี่ บวบของเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นก็คั่วกบ ใส่กับน้ำข้าวเบื่อของเรา ให้กบเขาสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ กบนี้เราสับละเอียดนะคะ เพราะว่าทำให้คุณยาย คนแก่แล้วฟันไม่ดีค่ะ ต้องสับละเอียดนิดนึง เราเผาก่อนนะคะเพื่อนๆ เผาแล้วก็ค่อยมาสับค่ะทุกคน ใครไม่ชอบหนังก็ลอกหนังออกนะคะ อันนี้เราไม่ลอกค่ะ เพราะเรากินหมด คั่วก่อน ต้องคนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าข้าวเบือนี้ถ้าเขาโดนความร้อนแล้วมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะติดก้นหม้อเนาะ เขาจะมีความเหนียวแล้วก็ทำให้ติดก้นหม้อได้ค่ะ เราก็เลยต้องคนค่ะทุกคน ก็เอาถัง เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มแห้ง ทีนี้เราก็จะเติมน้ำแล้วค่ะทุกคน กบสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำ
ลองผักกระเทียมดู
เติมน้ำลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่าเราใส่บวบไปแล้ว น้ำบวบเขาก็จะออกมาอีกค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินแล้วไม่อร่อยนะคะ สูตรของเรานี้จะไม่ใส่น้ำเยอะนะ ใส่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ใส่บวบลงไปเลย บวบ4ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะกบเรามีแค่2ตัวทีนี้เราก็ปรุงรสค่ะทุกคน ผงนัวลงไป แกงอ่อมอีสาน น้ำตาลตัดรสเล็กน้อย ปลาร้าลงไปค่ะ เราไม่ได้ทำรสเผ็ดนะคะวันนี้ ใส่พริก4ลูก 4หน่วย เดี๋ยวยายกินไม่ได้ค่ะ ใส่ปลาร้าจากไหของเราด้วยเพื่อความนัว เมื่อกี้เป็นปลาร้าจากขวด ปลาร้าจากไห เพิ่มความนัวนิดนึง บางที่ที่เขาไม่ใส่ข้าวเบื่อแกงอ่อมนะเขาก็จะใส่ ข้าวเบื่อไอ้ไม่ใช่เขาก็จะใส่ข้าวคั่วแทนนะคะเพื่อนๆ ก็คนคน เติมน้ำอีกเล็กน้อย เดี๋ยวเขาจะเหนียวเกินค่ะเพราะว่าข้าวเบื่อไม่ชอบ รอให้บวบสุกค่ะเพื่อนๆรอบวบสุกแล้วเราก็จะใส่แมงลักลงไป นัวมาก นี่แมงลักของเรา เก็บมาจากสวนหลังบ้านเองค่ะนี่คุณยายปลูกไว้ เอาไว้ใส่ตบท้ายค่ะ แกงบวบนี้ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็สุก บวบอ่อนๆนะคะทุกคน ใส่แมงลักลงไปเลย หอมๆ นี่ดูใกล้ๆดูชัดๆไปเลย บางคนเขาก็จะไม่สับกบละเอียดนะคะ ถ้าเรากินเอง แต่อันนี้ เราทำให้คุณยายค่ะ เราก็เลยสับละเอียดนิดนึง คนแก่แล้วจะไม่มีฟัน ฟันไม่ดีค่ะ ก็เลย ทำละเอียดสักหน่อยค่ะทุกคน เพราะกบนี้มันกระดูก แข็งเนาะค่ะเพื่อนๆ รอหม้อเดือดอีกสักพักค่ะ แล้วเราก็ยกลงเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ